หน้าที่ของเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายขายเราดูแลลูกค้าตั้งแต่ขึ้นโชว์รูมจนถึงขั้นตอนการส่งมอบรถใหม่ค่ะสวัสดีค่ะหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายขายค่ะคุณลูกค้ารับน้ำผลไม้เย็นๆสักแก้วก่อนนะคะ เชิญลูกค้านั่งค่ะ คุณลูกค้ารับเครื่องดื่มเป็นอะไรดีคะทางเรามีเมนูหลากหลายให้กับคุณลูกค้าได้รับค่ะไม่ว่าจะเป็นชากาแฟโอวัลตินน้ำอัดลมหรือว่าน้ำเปล่าดีคะ
น้ำเปล่าเย็นแก้วหนึ่ง
รอสักครู่นะคะระหว่างที่ลูกค้านั่งรอนะคะเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายขายจะมีหน้าที่ประสานงานกับที่ปรึกษาการขายและคอยบริการในเรื่องของการเสิร์ฟน้ำค่ะ
หน้าที่มิซ้ำนี่บ่ติดต่อเสียมาละหาน้ำให้กินซ้ำนี่
ไม่ได้มีแค่นี้นะคะ เราดูแลลูกค้าตั้งแต่ลูกค้าขึ้นโชว์รูมจนกระทั่งถึงขั้นตอนการส่งมอบรถใหม่เลยนะคะ
เอาแล้วไผคือได้มานั่งอยู่นี่
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อเล็กนะคะ เป็นเจ้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายศูนย์บริการสำหรับลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายศูนย์บริการนะคะ จะทำหน้าที่นะคะในวันที่ลูกค้ารับรถใหม่ทางเราจะมีการอธิบายในส่วนของเงื่อนไขการรับประกันคุณภาพรถใหม่ เพื่อให้ลูกค้าทราบถึงสิทธิประโยชน์แล้วก็เงื่อนไขต่างๆ ในการรับประกันคุณภาพรถใหม่ค่ะ
เดี๋ยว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 สามคนผู้ใดนั่นคือได้มาเต้นยองๆแงงๆยังอยู่หั่น
อ๋อ เป็นกิจกรรมดีๆ จากทางทีมงานลูกค้าสัมพันธ์ที่มอบให้ลูกค้าในวันมารับรถใหม่ค่ะ
เฉียบ
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะหลังจากที่ลูกค้ารับรถใหม่ไปแล้วนะคะจะมีเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์โทรสอบถามและดูแลการส่งมอบรถใหม่ค่ะในกรณีที่รถลูกค้ามีปัญหานะคะทางเราจะมีเจ้าหน้าที่ทีมงานลูกค้าสัมพันธ์ฝ่ายศูนย์บริการและฝ่ายขายคอยประสานงานให้กับลูกค้าค่ะ
เฉียบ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 
สำหรับบริการหลังการขายเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์จะทำหน้าที่ในการโทรแจ้งเตือนลูกค้าเข้ารับบริการ First Service และ Next Service ค่ะ เมื่อลูกค้านำรถเข้ารับบริการตามระยะจะส่งผลให้รถของลูกค้าพร้อมใช้งานและยืดอายุการใช้งานของรถให้ยาวนานยิ่งขึ้นค่ะ
อีพ่อ เราแต่งตัวจั่งซี้ เขาสิรับเราบ่
รับแน่นอนค่ะ ไม่ว่าลูกค้าจะแต่งตัวแบบไหนสไตล์ไหนทางศูนย์บริการก็ดูแลลูกค้าเท่าเทียมกันทุกขั้นตอนค่ะ ลูกค้ารับน้ำผลไม้เย็นๆก่อนไหมคะ ค่ะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งขั้นตอนของลูกค้าสัมพันธ์ศูนย์บริการนะคะ ที่จะต้องดูแลลูกค้าตั้งแต่นำรถเข้าศูนย์บริการครั้งแรกค่ะ
น้ำลายปานนี้สิบ่คิดค่าแรงเพิ่มบ่วะ
ฟรีแน่นอนค่ะลูกค้าโดยทางที่เจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์จะมีการเตรียมความพร้อมในส่วนของขนมไทยและขนมเบเกอรี่ไว้ให้ลูกค้าในทุกๆเช้าค่ะ
ฟรีก็กินแล้ว
ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ทางเรายังมีบริการเครื่องดื่มเมนูร้อนและเมนูเย็นบริการฟรีเหมือนกันค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะ ในระหว่างรอทางเราจะมีจอแสดงสถานะให้ลูกค้าดูในฝั่งทางนี้เลยค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านี้นะคะหากลูกค้าต้องการไปทำธุระข้างนอก ทางเรามีบริการรถรับส่งฟรีค่ะ
ค่ะ หลังจากรับรถไปแล้ว เจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ต้องมีหน้าที่โทรสอบถามว่ารถของลูกค้าเสร็จสมบูรณ์ไหมเพื่อสร้างความประทับใจสูงสุดให้ลูกค้า กรณีที่รถเกิดปัญหา เจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์จะต้องประสานงานกับเจ้าหน้าที่ทุกฝ่ายให้ลูกค้าได้ค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งหน้าที่ของทางเจ้าหน้าที่ลูกค้าสัมพันธ์ที่จะคอยดูแลส่งมอบรถคืนให้กับลูกค้าเพื่อสร้างความประทับใจนะคะ ขอบพระคุณคุณลูกค้านะคะ ที่มอบโอกาสให้ทางเราได้ดูแลและรับใช้นะคะ เดินทางปลอดภัยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เฉียบเฉียบเฉียบบริการดีมีมาตรฐานต้องที่ Mazda TT Sisaket เท่านั้น